เอเล้ ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้า วันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันไลฟ์สดนะคะพี่น้อง นี่นะคะ หน้าห้องก็เป็นเวทีค่ะพี่น้อง เปิดออกหน้าห้องก็เป็นเวทีค่ะ คาดการณ์นะคะ วันนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรก่อนวันเกิดพี่แวววาวแสงทองนะคะ จากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้อง เฮาเซอร์ไพรส์บีเอ็มเพิ่นค่ะเบิ่งอันเฮาสิมารอลุ้นกันค่ะพี่น้องว่าเพิ่นแอบทำแผนอีหยังแต่เท่าที่หนูคาดการณ์เท่าที่เอคาดการณ์ไว้กับพี่แพ้วนะคะ คาดการณ์ไว้กับพี่แพ้วนะคะ คือคิดว่าเขาน่าจะขอแต่งงานนะคะพี่น้อง <laughs> น่าจะขอแต่งงานนะคะ เพราะว่าเห็นเขาอันเห็นเพิ่นซุบซิบกันกับแม่ปอช่างแต่งหน้านะคะพี่น้อง อันซุบซิบกัน คิดว่าน่าจะแต่งงานค่ะเทิงมื้อนี้เป็นเฮ็ดฉากอลังการนะคะพี่น้อง มีฉากอะไรเวอร์วังอลังการอยู่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะจ๊ะว่าจะใช่หรือเปล่า และรอชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ของก่อนวันไลฟ์สดว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้มีเด็กแวะมาเล่นกับเราแล้วค่ะพี่น้อง มีเด็กแวะมาเล่นกับเราครับพี่น้อง เขากำลังนั่งอนุมัติเป็นแอดมินอนุมัติอันเขากลุ่มอยู่ มีเด็กอยากมาหาเฮาหาวหลายพุ่น
บุย
เล่นเยอะเยอะเถอะ
บุย
น่าเห็นงานอยู่เอิ้นนั่นหยังจ้าพุ่นน่ะเห็นก็ยายทวดแล้วบัดนี้อือเอาเฮ็ดหยังบัด <laughs> แต่อะไรอยู่นอนบ่นอนน่ะอีคนบ่ยอมนอนนะตะจ๋าตาตาตาเธอก็บ่ยอมนอนมื้อนี้ฮะป้าเจียวอั่นพามาเล่นกับพี่น้องอ่าไปไหนเอาเอาเอาตาเอตาเอ
มันจะสิเฮ็ดไปเรียน
สาวบ่ยอมนอน
อืม
อากาศบากาศเอาเข้าปาก
อีกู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 
ไม่เอาไม่เอา
ไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วก่อน
ตาตา ลำ ก็ห่าวทำไมมื้อนี้ห่าวห่าวพี่น้องสงสัย จะอยากขึ้นเวทีวะเจ้าล่ะเวลา
มันอยากเขาเที่ยงบ่
ได้ได้หลังอยากหิวของ
บ่ายสาม
ไปเกี่ยวปัวหล่ะแต่จะโมงมื้อนี้
ไปของเจ้าว่า
เอ๊ะเอ๊ะทำอะไรทำอะไรจ๊ะ ฮึกัดผ่าอีกแล้วมันนะ
อันผัว
เอาหนังอยู่แตะบ้านห้องเอิ้นเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้ย
อ่ะอ่ะอยู่
มันบ่มี
สิเว้าเก่งคัก ว่าน่ะ
ผู้ใดอันผัวผู้ใดหน้าเฒ่า ผู้ใดหน้าเฒ่า
อุ้ย หาวหลายมื้อนี้ขึ้นเวทีจะไปหาวหลายมื้อนี้ ไม่ยอมนอนเว้นเลย
หน้าเฒ่า
ไม่ยอมนอนกลางวันเลย
เฒ่าผมพ่วงปงเอเนาะ
ผมข้างหน้าไล่ลงมานั่นอยู่เด้หัวเพิ่นน่ะ
พ่วงปง
ว่าหัวล้านเด้อเพิ่นน่ะหัวเพิ่นอันดะ
หน้าเฒ่า หน้าเฒ่าแล้วก็ว่าหน้าเฒ่าเฒ่า โอ้ยมันก็หนีเป็นตัวเนาะเขาก็สิข้านล้ำตัว ใช่ไหม ใช่ไหมไอ้ตาเด้
เอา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 พี่น้องเอ้ยเอา เอาอย่างนั้นมาดิ แอดมินแอดมินเป็นยังไงคะ อยากเบิ่งท่านั่นเว้ย
ท่ายัง
ใช่
เบิ่งเบิ่ง
ฮึบ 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 ตอนนี้ค่ะอันเพื่อนได้ขึ้นเวทีแล้วค่ะสามคนเนี่ยมีพี่ติ๊กพี่เพนนะคะ แล้วก็พี่ยาวอุ้ยอดยาวสแนล
โอ้ปฏิบัติกระสอบสูงพี่น้อง
อันนี้สเต็ปตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะนี่
ดัดแปลงดัดแปลงนิดนึง
โอ้มาล่ำสิ่งทำไมที่มันเต้นทั้งทีแล้วเนี่ย
โอ้ยบ่มาบ่บ่มันสูงสูงเลยเด้อ ไม่ได้ดอกพวกนะเตียงกับแม่อีก
ปาดไม่จะผู้สวยๆเด้อ
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะเอ้ชาแนลนะมันสิจำอะไรบ่บุ
สวยเลยเหมือนเฮ้ยนางเอกนางเอก
เปลี่ยนบทใหม่นะคะ จากนักร้องเอ้ยยังก่อน
นางเอก
แสดงเออจากนางเอก
นางเอกบักกอบทางเลยนี่
มาเป็นไม้ได้ป่ะนี่เมื่อนี่
โอ้ยแล้วใครเป็นแดนเซอร์แล้วพี่น้อง
ฮะ
มีพี่เพนกับพี่ติ๊กมันว่าใครเป็นแดนเซอร์ สองคนแต่พี่เย้าไม่เคยเป็น
ตอนนั้นตอนนั้น
ยุค90โอ้ย ยุค8990หมด
เริ่มต้นเต้นแพร่ภาพตั้งแต่อายุ15ตอนนี้ผ่านมา20
เต้นนี่จักปีจ้ะตอนนั้น
15
ตอนนั้นแค่จะปีคือแค่
มหนึ่ง13
หม้อนั้น
มหนึ่ง
หม้อนั้นมันบอก
13ปีข่อย15เพราะว่าข่อยเอ่ย2ปีที่ดิ
เอาอันเล่า13มันเล่าร้องเพลงเราเจ้าไปเป็นอันแดนเซอร์
เรื่องเมียน
บู๊13กับ15
ดาวเต้น
เลิศเลิศ
ต้นจำได้ต้นแถวเต้นป่านนี้เริ่มเรียนมาก
โอ้ยเหนื่อย
มีแต่เตออันไปโรงเรียนได้ไหม
ไม่ได้หรอก นะพี่น้อง
ตะเกียนเลิกเรียนมาบ่อันเออบ่แม่นย่างไปโรงเรียนบ่ไปเต้นให้หมู่เบิ่งอยู่เรื่องของ เลิกกันยังขึ้นก็ไปเต้นนะย่างไปเรียนบ้านก็ไปไอ้
แต่เจ้าเป็นแต่ผู้น้อยแล้วเด็ก
ฮะ
คือผู้น้อยก็ปอดีเนาะ
หมูน้อย
ตอนนี้เรากับผู้น้อยได้ไปหน่อย
ฮะ ง่ายเดี๋ยวที่หนึ่งอยู่ข้างหน้าเพราะว่าเตี้ย
ไปอยู่แถวหนาว่าไม่อยากได้เตี้ยกว่าหมู่
อุ้ยอันย่ำเราเต้นอาหารก็เห็นอยู่แล้วก็เอวดีก็มูอยู่
แน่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 
ไอ้ยาไอ้ยา
ขอบคุณมาลัยน้ำใจออนไลน์นะคะยังเหรอ
เออ นี่ยังก่อน
เออขอบคุณมาลัยน้ำใจ
สั่น
ออนไลน์ล่วงหน้านะคะ
เออ เออเลย จ้าพี่น้อง
โอ้ยว่ากันสิว่าเห็นที่พ่อเนี่ยบอกหูสารลงทุนลงแรง
ไม่อยากเบิ่งเป็นซอง เออ
เอาอายุเอาอัน
ใครสนใจให้ติปกับทักเพจแอบซื้อตั๋วได้แล้วค่ะพี่น้องแล้วก็
ค่ะ
ระบุว่าให้แดนเซอร์3 คนนะคะแดนเซอร์กิตติมศักดิ์
เพราะเอิญอันนั้นเกิดกิจมาศาสตร์
กิตติมศักดิ์ค่ะการระบุมาได้เลยค่ะ
ไปรักเอาสูตรอันหางเครื่องนึงเวทีเอลค่ะแล้วมาใส่
โอเค
เขาเศร้าใส่แล้วใส่ก็เลยไปหาหอม
นี่จ้าพี่น้องไม่แอบเบิ่งคนฟ้อน
รอชมบนเวทีนะคะ
จ้าเราติดตามจ้า
ในใจก็มีคิดอยู่ว่าน่าจะแบบ เซอร์ไพรส์ประมาณนี้แต่เขาบอกคิดว่า เพิ่นจะเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะอันนี้ก็คือดีใจแล้วก็ เป็นน้ำตาแห่งความดีใจนะคะ แล้วก็ อยากให้แม่ มาเห็นในมือนี้นะคะแม่เทศ ถ้าแม่ เบิ่งลูกอยู่กะ อยากให้แม่รู้ว่า ลูกประสบความสำเร็จ
ค่ะพี่น้องเป็นยังไงค่ะบรรยากาศของมื้อคืนนี้เป็นไปตามที่คาดการณ์นะคะ ว่าจะมีการขอแต่งงานกันเกิดขึ้นนะแม่นี่ลีครับพี่น้องตามความคาดหมายของเฮานะคะก็ยิ่งใหญ่อลังการนะคะแม่ปอและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จัดเต็มนะคะก็จบไปแบบ happy ending นะคะพี่น้อง happy ending นะคะค่ะหลังจากจบงานเมื่อคืนนะคะพอ วันที่8นะคะตอนนี้คือบ่าย 3 โมงค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำโรงทานต่อนะคะที่ในหมู่บ้านนะคะทำโรงทานเนื่องในวันเกิดพี่เทาแสงทองนะคะเดี๋ยวเราไปชมในคลิปต่อไปกันนะคะว่าจะมีใครนำโรงทานมาบ้างนะคะส่วนเอ็นเหมารถลูกชิ้นครับพี่น้องเหมารถลูกชิ้นมาให้ทานกันนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะสุดท้ายนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ